สวัสดีผู้ปกครองทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับสู่ปีการศึกษา 2566 ยินดีต้อนรับกลับสู่รั้วน้ำเงินขาว และจะขอกลับไปสู่ปีการศึกษา 2565 ที่อยากจะขอบพระคุณพระเจ้า และขอบคุณผู้ปกครองทุกท่านที่ได้ดูแลบุตรหลานทุกท่านเป็นอย่างดีจนกระทั่งนักเรียนของเราก็มีผลงานรางวัลความชื่นชมยินดี ความสำเร็จต่างๆ มากมาย และในที่สุดนักเรียนรุ่นเทียของเราก็สามารถที่จะสอบเข้าเรียนต่อในระดับอุดมศึกษาได้เป็นจำนวนมาก และยังเป็นกำลังใจให้กับน้องๆรุ่นเทียต่อไปอีกหลายๆ คนที่จะยังคงเดินหน้าสู่ความสำเร็จที่มากขึ้นมากขึ้นต่อไปในอนาคต รวมถึงน้องๆรุ่นเซเลสทีนม.3 ด้วยนะ ที่ปีนี้ขึ้นม.4 แล้ว ก็เป็นกำลังใจให้กับลูกๆ น้องๆทุกคนต่อไปที่จะประสบความสำเร็จที่มากกว่าต่อไป กลับมาที่ปีการศึกษา 2566 ปีนี้โรงเรียนมีการปรับเปลี่ยนหลายอย่างนะครับ 1. วิชาภาษาจีน เราสอนภาษาจีนตั้งแต่อนุบาล 3 จนถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ใช่ไหมครับ ก่อนที่นักเรียนจะไปเลือกแผนการเรียนที่เป็นศิลป์ภาษาจีนในชั้นม.ปลาย อนุบาล 3 จนถึงป.3 ในปีการศึกษาที่ผ่านมาเราสอนภาษาจีนเพียงแค่ 2 คาบ แต่ในปีการศึกษา 2566 นี้เราเพิ่มจาก 2 คาบเป็น 3 คาบ เราเห็นความสำคัญของภาษาจีนนะครับ เพราะฉะนั้นเราเองอยากจะเห็นนักเรียนของเราที่เก่งทั้งภาษาอังกฤษ เก่งภาษาจีน และแน่นอนทีเดียวครับ ต้องเก่งภาษาไทยด้วย ดังนั้นเราจึงเพิ่มคาบภาษาจีนในระดับชั้นอนุบาล 3 จนถึงป.3 จาก 2 เป็น 3 คาบ และเราเพิ่มคาบที่ชั้นป.4 ถึงป.6 ด้วยจาก 1 คาบเป็น 2 คาบด้วยเช่นเดียวกัน ก็เชื่อว่าน้องๆที่จะจบการศึกษาออกไปในอนาคตก็จะมีความสามารถเป็นนักเรียนที่เก่งทั้ง 3 ภาษา กลับมาที่วิชาอื่นบ้าง โรงเรียนเองปีการศึกษา 2566 นี้ โรงเรียนได้รับอนุญาตจากตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย ได้ปรับปรุงหลักสูตรเงินทองของมีค่า เพื่อที่จะมาจัดการเรียนการสอนในรายวิชาการเงินของโรงเรียนนะครับ โรงเรียนเปิดวิชาการเงินตั้งแต่ชั้นป.1 จนถึงชั้นม.6 เลย การออม ระยะเวลาในการออม การหาอัตราผลตอบแทนของการออม การลงทุน การเป็นผู้ประกอบการต่างๆ เหล่านี้ เราอยากจะเห็นนักเรียนของเราในอนาคตที่จะเรียนรู้เรื่องการเงิน และสามารถที่จะประสบความสำเร็จโดยที่มีความรู้ในเรื่องของ Finance Literacy นี่ก็เป็นอีกหนึ่งรายวิชาที่เรามีการปรับปรุงในปีการศึกษา 2566 นอกจากนั้นปีการศึกษานี้เรายังเปิดวิชาศิลป์ภาษาเกาหลีเพิ่มในระดับชั้นม.ปลายสอนโดยครูชาวต่างประเทศที่เป็นคนเกาหลีจริงๆ เราเปิดโปรแกรม Mathematics Excellence Program ในระดับชั้นม.4 ปีนี้เป็นปีแรก และเราเปิดสาขา ERA Engineering in Robotics and Automation ในหน่วยงานของ Technology Excellence Program นะครับ เพราะฉะนั้นนักเรียนที่ไปเลือกเรียนที่ม.ปลายที่เลือกเรียน ERA ก็ตอนนี้เรามีหุ่นยนต์ให้กับนักเรียนเลือกเรียนแล้ว และเราเองก็รับวิศวกรซึ่งจบมาจากต่างประเทศมาเป็นครูผู้สอนให้กับนักเรียนด้วย และยังเรียนเป็นภาษาอังกฤษด้วยเช่นเดียวกัน นอกจากแผนการเรียนการสอนหรือว่าหลักสูตรใหม่ๆ วิชาใหม่ๆแล้ว โรงเรียนเองก็ยังปรับปรุงกายภาพของโรงเรียนอย่างต่อเนื่อง ปีนี้โรงเรียนก็ปรับปรุงห้องสมุด Power Hall เกือบแล้วเสร็จแล้วนะครับ ปรับปรุงทางเชื่อมอาคารบัตเลอร์และอาคารแฮร์ริส เราได้จัดสร้างห้องซ้อมดนตรีใหม่ และเราก็ได้สร้างอาคารใหม่ที่ชื่อว่าอาคาร To Serve เดี๋ยวจะพูดถึงต่อไป ในด้านกายภาพเราเองก็ตั้งใจว่าจะพัฒนากายภาพของโรงเรียนให้ดูดีขึ้น มีบรรยากาศที่เอื้อต่อการเรียนรู้ขึ้น เพราะฉะนั้นเราเองก็มีความตั้งใจที่จะพัฒนาทั้งด้านวิชาการและด้านกายภาพบรรยากาศที่เอื้อต่อการเรียนรู้ของโรงเรียนไปพร้อมๆกัน ในปีการศึกษา 2566 เรามีหน่วยงานใหม่เพิ่มขึ้นอยู่ 2 หน่วยงาน หน่วยงานแรกชื่อว่า To Biz และหน่วยงานที่ 2 ชื่อว่า To Serve หน่วยงาน To Biz ชื่อหน่วยงานจริงๆของเขาชื่อว่าศูนย์บ่มเพาะนวัตกรรม ผู้ปกครองคงจะสังเกตเห็นว่าในตลอดหลายปีที่ผ่านมาโรงเรียนเองก็ส่งเสริมให้นักเรียนเป็นนวัตกร สามารถที่จะสร้างสรรค์นวัตกรรมต่างๆได้ และมีหลากหลายผลงานโครงงานชิ้นงานและนวัตกรรม หลายๆชิ้นทีเดียวที่เราคิดว่าเราอยากจะต่อยอดไปสู่เชิงธุรกิจได้ เราจึงตั้งศูนย์บ่มเพาะนวัตกรรมที่เรียกว่า ToBiz เพื่อที่เราจะคัดสรรผลงานนวัตกรรมต่างๆของนักเรียนที่เราคิดว่าจะสามารถต่อยอดเชิงธุรกิจได้ และทำให้นักเรียนของเราอาจจะสามารถที่จะประสบความสำเร็จตั้งแต่อายุยังน้อยได้ เราจึงจัดตั้งศูนย์นวัตกรรมที่เรียกว่า ToBiz ให้กับนักเรียนนะครับ และเราเองก็จดสิทธิบัตรในหลายๆนวัตกรรมเป็นที่เรียบร้อยแล้วด้วยนะครับ ก็ ผู้ปกครองก็ลองดูต่อไปว่าเราจะสามารถที่จะส่งเสริมนักเรียนให้ไปได้ไกลได้ขนาดไหนนะครับในศูนย์บ่มเพาะนวัตกรรม ToBiz ที่เราจัดตั้งขึ้น ในหน่วยงานที่ 2 เราเรียกว่า To Serve To Serve เป็นชื่อของอาคารด้วย และเป็นหน่วยงานด้วย ในปีการศึกษา 2566 เราแยกระบบการรับสมัครนักเรียนออกมาจากแผนกทะเบียน เรียกว่าอาคาร To Serve ซึ่งตั้งอยู่หน้าอาคารอำนวยการ 2 อาคารนี้จะให้ข้อมูลเกี่ยวกับการรับสมัคร นักเรียนของระดับชั้นต่างๆของโรงเรียนนะครับ เมื่อก่อนก็จะมีผู้ปกครองมาถามว่าจะทำยังไง จะรายงานตัวทันไหม จะสอบเมื่อไหร่นะครับ จะจ่ายค่าเทอมเมื่อไหร่ ยังมีที่ว่างหรือเปล่านะครับ ตอนนี้จะต้องติดธุระไปทางนั้นทางนี้ ก็มีคำถามต่างๆมากมายนะครับ หน่วยงานนี้อาคาร To Serve ก็จะสามารถที่จะตอบสนองต่อคำถามต่างๆของผู้ปกครองได้ เราจะเปิดทุกวันนะครับ ตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันเสาร์นั้นผู้ปกครองที่ไม่สะดวกมาในวันจันทร์ถึงวันศุกร์ก็สามารถที่มาหาเราในวันเสาร์ได้ เราพร้อมที่จะให้บริการข้อมูลต่างๆให้กับทุกท่าน ในปีการศึกษาใหม่ 2567 เราก็ตั้งใจว่าเราจะสร้างอาคารปฐมวัยใหม่ให้เสร็จนะครับ เราจะย้ายอาคารเรียนอนุบาลเดิมของเราที่อยู่ฝั่งเดียวกับม.ปลายออกไปอีกฟากถนนหนึ่งของถนนรัตนโกสินทร์ สร้างอาคารใหม่ มีระบบกรองอากาศบริสุทธิ์เข้ามาในห้องเรียนนะครับ มี สถานที่ห้องประกอบห้องเรียนที่เอื้อต่อการเรียนรู้สำหรับเด็กปฐมวัยมากขึ้น เดี๋ยวลองดูคลิปวิดีโอไปด้วยกัน ก็จะเห็นว่าอนุบาลใหม่ของเราสวยงามทันสมัยแล้วก็น่าเรียนรู้ขนาดไหนก็ ผู้ปกครองที่ยังมีบุตรหลานที่จะเข้าเรียนในชั้นอนุบาลก็ยินดีต้อนรับ เราตั้งใจว่าเราจะสร้างให้เสร็จทันปีการศึกษาใหม่ 2567 นะครับ ก็หวังว่าเราจะสร้างเสร็จทัน เรากำลังทำงานแข่งกับเวลาอยู่ ในท้ายที่สุดโรงเรียนเองก็มุ่งมั่นตั้งใจที่จะ พัฒนาโรงเรียนให้ดีขึ้นดีขึ้นอย่างต่อเนื่อง ดังคำที่โรงเรียนใช้ในช่วงเวลาที่ผ่านมาที่บอกว่า Better Together PRC สร้างพลังรวมใจเพื่อสร้างสรรค์อนาคตที่ดีกว่า ขอพระเจ้าอวยพรทุกท่านครับ สวัสดีครับ